มีจะลอยกระทงนะคะเพื่อนๆอธิษฐานก่อนค่ะ
เข้ามาที่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแล้ว อืมพรุ่งนี้ แต่ที่เป็นแม่น้ำโขงแต่ก่อนเขาเรียกว่าแม่น้ำโขง
ครับผม
พูดต่อๆกันมากลายเป็นแม่น้ำ
โขงครับผม
โอ้ยสองสาว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่สวนการค่ะเพื่อนๆอรัญประเทศค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนั่นเองนี่ค่ะ
มีกระทงด้วยค่ะ
จ้า นี่ค่ะเราไปรับพี่สาวที่โรงเรียนมาแล้วแล้วก็ จะพาเด็กๆมาเที่ยวลอยกระทงที่สวนการค่ะเพื่อนๆตอนนี้บรรยากาศแบบ คนเริ่มมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นค่ะ นี่ ทางด้านโน้นนะคะจะมีงานลอยกระทงจัดอยู่นะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันค่ะ โอ้ โอ้เก่งมากสองสาว อากาศกำลังสบายๆค่ะอามินดาขึ้นเลยลูกไป โอ้โห อาพี่สาวมา ทางด้านโน้นนะคะก็ขายกระทงกันค่ะขายกระทงมาตลอดทางเลยค่ะเพื่อนๆที่เราขับรถมานะ
จุดนี้ก็จะเป็นวัดโคกสะพานขาวนะคะ ก็จะมาออกงานที่นี่เหมือนกันค่ะ มีการขายกระทงนะคะ แล้วก็มีจุดทำบุญไหว้พระไว้ให้กับคนที่มาเที่ยวงานด้วยนะ เผื่อใครอยากแวะทำบุญค่ะ ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีจุดลอยกระทงของวัดโดยเฉพาะเลยค่ะ ตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ ดูสิคะ ตรงนี้มีปลาให้ปล่อยด้วยค่ะ เผื่อใครอยากปล่อยปลาลงในแม่น้ำ
มินดาเห็นปลาไหมมินดา เห็นไหมคะ ไม่เห็นปลาไหม <laughs>
พี่เชอมีวิ่งมาแล้วค่ะ
จ๋า น่ารักไหมคะกระทงกบ
กระทงช้าง
<laughs> จ้ะ
แม่กระทง
<laughs> โดเรมอนเห็นไหมคะ
เฮ้ยกระทงลาบูบู
<laughs>
ลาบูบูแต่บูเลย
เห็นไหมคะสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยกระทงไก่ใหญ่
<laughs> กับกระต่าย
อุ้ยไก่ใหญ่
<laughs> อุ้ยไก่สวยมากเลยค่ะ ใช่ ว่าไงมินดา โอ้โหกระทงเยอะแยะเลยนะจ๊ะ
กระทงอุ้ยกระทงกับ
นี่กระทงดอกไม้ค่ะ
กระทงผู้สีดำ
โอ้ยปูปูปู ช้าง
ใช่
หมูเห็นไหมคะ โอ้ยเจ้าหญิงตุ๊กตา เห็นไหมคะตุ๊กตาเจ้าหญิง โอ้อันนี้เป็นกระทงใบตองดอกไม้ดอกกล้วยไม้ส่วนอันนี้เป็น อ่ากระทงขนมนะคะใช่ค่ะอาหารปลาได้ด้วยนะเป็นดอกไม้ใหญ่มาก
เรากำลังพาเด็กๆเดินสำรวจร้านกระทงกันค่ะ มีแต่กระทงสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติลอยกันนะคะ ด้านนู้นก็เป็นเวทีส่วนกลางค่ะ จะมีการประกวดนางนพมาศแล้วก็การแสดงคืนนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาลอยกระทงแล้วนะคะ ประมาณสี่โมงกว่าๆค่ะตอนนี้ จัดเลยเหรอจ๊ะ เอาเลยเหรอจ๊ะ
ดาเอาแตงโมใช่ไหม
จะให้น้องอ่าพี่สาวปีนดูซิ เอาอะไรคะปลายเลือก มินดาปลาหมึกไหมคะอันนี้ของมินดาแตงโมแม่แกะให้ เออเนี่ยพี่จะมีเป็นไอติมปลาหมึกนะคะเนี่ยเดี๋ยวหนวดมันก็จะชี้ออกมานะมินดามินดาไอติมแตงโม
อยากดูไซแอนด์ อุ้ย
โซนด้านนี้จะเป็นของกินค่ะเพื่อนๆ แต่เราจะพาสำรวจตลาดตลาดของกินนะคะ ไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกมินดา
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังเตรียมของขายกันค่ะ เพราะว่าคืนนี้ที่นี่คนต้องเยอะแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เนี่ยติดชายแดนไทยกัมพูชานะคะ คนที่มาเที่ยวในคืนนี้ก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราที่ข้ามฝั่งมาเที่ยวนั่นเองค่ะ ที่สวนการอรัญประเทศเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดในการจัดงานลอยกระทงของอรัญประเทศแล้วนะคะ เป็นจุดศูนย์รวมเลยก็ว่าได้ค่ะ คืนนี้จะมีทั้งขบวนแห่แล้วก็การแสดงจากชุมชนรอบๆนะคะ แล้วก็ประกวดนางนพมาศค่ะ ร้านขายกระทงก็เยอะมากหลายร้านค่ะ ส่วนของกินก็เช่นกันค่ะเพื่อนๆ เยอะหลายร้านคือละลานตามากๆอะค่ะ จนไม่รู้ว่าตอนนี้จะซื้ออะไรกันดีค่ะ เราวางแผนกันว่าเดี๋ยวจะซื้ออาหารให้เด็กๆกินตอนเย็นเลยนะคะ ให้จบที่นี่เลยค่ะ แล้วพอค่ำๆก็จะพาเด็กๆลอยกระทงที่นี่กันเลยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะเพื่อนๆกระทงของเรา
เราเขียนพูดว่าอะไรคะ
โอ้พี่เชอมีจ๋าดอกเข็มพูดว่าฉันสวยไหมจ๊ะ
สวย
ตอนนี้ก็ ประมาณหกโมงค่ะเพื่อนๆ เริ่มค่ำแล้วค่ะ เปิดไฟทั่วงานเลยค่ะตอนนี้ สวยงามนะคะ เด็กๆก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่เชอมีน้องมินดา พี่เชอมีจ๋าจะไปลอยกระทงใช่ไหมคะ
ไอ้ไอ้ใช่ค่ะ
โอ้ไปเลยค่ะ
เย้ กระทงกันเถอะ โอเคไหม
จ้า
ที่ได้กินเหมือนปูมเปเตอร์นะ
<laughs> เหรอจ๊ะ ฮะน้องมินดายืนรอค่ะป่ะ ตอนนี้คนก็เริ่มมาเต็มเลยค่ะ
แม่มันคืออะไรที่เขาทำนั่น
โอ้โหนางเงือกหรือเปล่าลูก
ไม้ที่เขาทำนั่น แม่จ๋ามันคือช้างลายสวยอ่ะ
ได้เวลาที่สองสาวจะมาเลือกซื้อกระทงกันแล้วค่ะเพื่อนๆ
กระทงอันนี้นะ
จากที่หมายตากันไว้ตั้งแต่ตอนเย็นก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนใจกันอีกหรือเปล่านะคะ มีแต่แบบน่ารักค่ะ
แม่พออยากได้กระทงอันเนี้ย
เหรอจ๊ะ
อยากได้อันนั้น
เธอจะไปเอาเนี่ยไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เรียก ใช่ไหม
เราไม่เห็นหรอกลูก เขาปิดฝา
ไม่อยากแก้วเรียก
เขาปิดฝาลูก
เดี๋ยวเราแวะร้านนี้กันก่อนค่ะ ร้านป๊อปคอร์นนั่นเอง พ่อหมายตาไว้ตั้งแต่ตอนเย็นค่ะ
ค่อยๆดูดขึ้นจมูก
ซื้อให้เด็กๆกินกันค่ะ
อร่อยไหมจ๊ะพอรี่ นี่จระเข้เห็นไหมลูก โอ้จระเข้หอยทาก
ตามล่าหากระทงกันต่อค่ะ
เอาสีม่วง
สีม่วงเหรอคะ ชัวร์นะคะ อ่า ให้พ่อจ่ายตังค์ให้ค่ะ นี่มีแมวด้วย
เด็กๆก็จะชอบไปแนวนั้นนะคะ ส่วนแม่ชอบแบบนี้ค่ะ กระทงจากวัสดุธรรมชาติ
ลูกไหนไหนจ๊ะเออเออ โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ พี่เฌอมี สมใจนะคะ ตอนนี้เราได้กระทงแล้วค่ะเพื่อนๆ
อะไรอ่ะ
ยิ้มแฉ่งเลย
มีชิ้นอ่ะ
โอ้ยดาบูบูไปน้องมินดาไปลอยกระทงกันค่ะ
บรรยากาศเริ่มค่ำๆแบบนี้แหละค่ะ ที่จะมองเห็นความสวยงามของไฟที่ตกแต่งไว้นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ คนเริ่มทยอยมากันแล้วค่ะ โอ้โห กระทงร้านนี้สวยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ทำจากวัสดุธรรมชาติ ดอกกล้วยไม้ ดอกดาวเรือง สวยจริงๆค่ะ พี่เฌอมีบอกว่า แม่จ๋าแม่จ๋าถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเดินไปจุดที่เขาทำให้ถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ
กระทงสายลุง
จ้า
บรรยากาศตอนนี้ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ เราต้องรีบเก็บภาพก่อนเลยนะคะ ก่อนที่คนจะแออัดกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม แชะ อ่า สองสาวได้ภาพแล้วค่ะ สวยงามมากๆ โอ้โห พี่เฌอมีของเรานี่แหละค่ะ ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวให้พ่อนะคะ จุดธูปจุดเทียนให้นะคะ แล้วก็พาไปลอยค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าลมแรงมากๆค่ะเพื่อนๆ คือเทียนเนี่ยจุดดับจุดดับค่ะ ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจุดแค่ธูปก็พอนะคะ
ลมแรง
เย้เย้เย้
มีจะลอยกระทงนะคะเพื่อนๆ อธิษฐานก่อนค่ะ ขอขมาพระแม่คงคานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้น้ำกับพวกเราใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะ <laughs> ขอให้พี่ชมีเป็นเด็กดีนะคะพระแม่คงคา อ่าอ่ะป้าลูกป่าอร่อยเลยค่ะ เออ ให้ค่อยวางนะคะ อ่ะกวักน้ำหน่อยสิลูก อ่า เอามือมือกวักให้กระทงลอยไป ดันไปลูก โอเค ลาบูบูไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ลาบูบู
แม่เราปุ๊บของฉัน
<laughs> อ่านั่นค่ะ พี่ลาบูบูไปแล้ว อ่า <laughs> นู่นพี่ว่ายน้ำอยู่นู่นเห็นไหม เห็นไหมคะ <laughs> นู่นพี่ใส่ชูชีพด้วยนะคะ อ่า
แม่ไม่มันจะ
เออกระทงยักษ์กระทงยักษ์
เดี๋ยวแม่จะจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ลอยกระทงของแม่นะคะ นี่ทำไว้ตั้งแต่ตอนบ่ายค่ะ ดอกไม้ก็เริ่มเหี่ยวลงแล้วนะคะ ต้องรีบลอย ดูสิคะสามพ่อลูกค่ะกำลังนั่งชมบรรยากาศการลอยกระทงนะคะ พี่ชมีอาสามาช่วยแม่ลอยกระทงค่ะ
นี่นี่พอเรียกตังใส่ให้พี่ตังใส่กระทงใส่ในดอกไม้อะลูก ใส่ใส่ตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย อ่าโอเค
แม่
นะจ๊ะจ้าจ้าโอเคโอเคค่อยๆหย่อนมันมันมันสูงนะตรงเนี้ย อ่า ค่อยๆวางอะลูก อืม ไปแล้ว กระทงไปแล้ว
เราพูดไปนู่นแล้ว หลังจากที่เราลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยสามพ่อลูกได้ของเล่นใหม่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> สนุกกันใหญ่เลยค่ะ นี่ก็เป็นเวทีส่วนกลางนะคะ ที่ถ่ายให้เพื่อนๆชมตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะมีการประกวดนางนพมาศกันที่ตรงนี้ค่ะ ตกแต่งไฟได้สวยมากเลยค่ะ
นี่จับนี่ นี่ เออ ปล่อยปล่อย
พ่อกำลังสอนพี่เชอมีเล่นค่ะ แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่เขาเล่นกันเต็มสนามเลยค่ะ แบบยิงขึ้นไปสูงๆอะค่ะ เห็นเด็กๆบอกว่ามันคือฝนดาวตกค่ะ แม่ก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ แต่เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยค่ะ
โอ้สูงมาก
ค่ะ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะเชิญจับจ่ายใช้สอยนะคะ ได้ตามสบายเลยนะคะ อีกสัก
นี่ก็เป็นกระทงจากชุมชนต่างๆนะคะ ที่ส่งเข้าประกวดค่ะ มีแต่กระทงสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามจริงๆค่ะ
ครับผม มาแล้วครับชุมชนสะพานขาวพัฒนามาแล้วครับสองท่านครับเดี๋ยวน้องๆดูพักก่อนนั่งก่อนสักครู่
ด้วยนะครับมาร่วมกิจกรรมดีๆนี้ นะนั่งพักก่อนเนาะนะครับ ให้หายเหนื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแสดงกันต่อ นะครับ
ตอนนี้ขบวนแห่มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้สวยงามอลังการมากเลยค่ะ พี่เฌอมีน้องมินดาเห็นไหมลูกขบวนแห่สวยมากเลย ไปแล้ว โอ้เฌอมีดูพี่ๆสิคะ โอ้โห เด็กๆด้านหลังมีรถแห่ด้วยมาเป็นกองทัพเลย โอ้โห คันนี้ปิดท้ายค่ะเพื่อนๆ โอ้เป็นรูปช้างค่ะ ช้างหลายตัวเลย เด็กๆเห็นไหมจ๊ะ ไปแล้วค่ะ ขบวนไปแล้ว ดูสิคะ พระจันทร์เต็มดวงสวยมากวันเพ็ญเดือนสิบสองค่ะ วันลอยกระทง ประเพณีที่ดีงามของชาวไทยนะคะ ที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยค่ะ วันนี้เพื่อนๆไปลอยกระทงกันที่ไหนบ้างคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับค่ำคืนนี้นะคะ สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ ขอให้ช่วยกันรักษาอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของคนไทยแบบนี้ไว้ตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้สองสาวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ รับรองว่ามีความสนุกสนานความสุขรอยยิ้มมาฝากแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ